ป้าศรีจ๋าพี่ภูผาไม่อยู่เหรอจ๊ะ อยู่ในบ้านน่ะ มีอะไรหรือเปล่า เปล่า ก็แค่อยากเห็นหน้ายายเด็กแก่แดด จะกินอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่สั่งอะไรก็อย่ามาเกะกะในร้าน แหมป้า คนก็ไม่มี ขอมานั่งเล่นหน่อยไม่ได้เหรือไง เผื่ออาจารย์เนมลงมากินข้าว นี่ยายแพรวพราวเพิ่งจะม.6 เองนะ มาถามหาแต่ผู้ชาย เดี๋ยวเถอะ แหม ก็หนูอยากมีแฟนนี่ป้า ดูสิ อยู่ม.6 แล้วยังหาแฟนไม่ได้เลย เพื่อนหนูอ่ะเขามีแฟนกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวมันก็มีเองละนะ อ้าว มีลูกค้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ จะรับอะไรดีคะ พอดีจะมาพบคุณภูผานะคะ ติดต่อเรื่องห้องเช่าไว้ อ๋อ งั้นนั่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวป้าไปตามให้ แพรวพราว ป้าฝากหน้าร้านก่อนนะ เดี๋ยวป้าไปตามภูผาก่อน จะป้า สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพรวพราวนะคะ กำลังจะเป็นแฟนกับพี่ภูผา อ๋อค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แพรวพราว เดี๋ยวเหอะ พูดอะไร แฟนเฟิร์นอะไรกัน โธ่พี่ภูผา ไปดีกว่า สวัสดีค่ะคุณภูผา คุณเขินอะไรกันครับ ผมเขินเลย เรียกผมว่าภูผาเฉยๆก็ได้ ผมเพิ่งเรียนมหาลัยปี 2 เองนะครับ อ๋อค่ะ งั้นเรียกโซเฟียว่าพี่ละกันนะคะ พอดีปีนี้โซเฟียอายุ 25 แล้วค่ะ อ้าวเหรอครับ ผมก็นึกว่าอายุเท่ากันซะอีกนะครับ ฮะแฮมภูผา ไม่พาคุณโซเฟียเขาไปดูห้องเหรอ ครับ เชิญเลยครับไอวี่แมนชั่นที่นี่มี 6 ห้องนะครับ ผมดูแลอยู่ 3 ห้อง รวมถึงห้องคุณโซเฟียด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรบอกผมได้นะครับ แต่ถ้าผมไม่อยู่ก็ฝากเรื่องไว้กับป้าศรีได้เลยครับ แล้วอีก 3 ห้องใครดูแลเหรอคะ อ๋อ ฟ้าใส น้องสาวฝาแฝดของผมเองครับ ไว้ถ้าเดี๋ยวเจอผมจะแนะนำให้รู้จักครับ เชิญด้านในเลยครับ ห้องสวยจังนะคะ ดีใจจังครับที่คุณโซเฟียชอบ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ ค่ะ พี่ภูผาได้คนเช่าครบแล้วเหรอ ดีจัง ใช่ ก็พี่ไม่เรื่องเยอะเหมือนเธอนี่ ให้จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าตั้ง6 เดือน ใครก็จะมาเช่าล่ะ ก็แหม ยังไงฟ้าใสก็แต่งห้องให้เขาใหม่ด้วยนี่ แล้วอีกอย่าง ฟ้าใสก็อยากได้คนดีๆ ดูมั่นคง มีเงินจ่ายค่าเช่าตรงเวลา ฟ้าใสไม่อยากปวดหัว ฟ้าใส คนเรามองภายนอกไม่รู้หรอกนะ ว่าแต่บ้านเช่าในซอยของเธอเป็นไงบ้าง มีคนมาเช่าหรือยัง ก็มีคนมาติดต่อแล้วนะ แต่เขายังไม่จ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้ามาเลย จะเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วของพี่ล่ะ ยังไม่มีเลย ฝากพี่บอกพ่อด้วยนะ เลิกทำบ้านเช่าได้แล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว วุ่นวายฮัชชิว เป็นอะไรคะคุณ ไม่สบายหรือเปล่า ไม่นี่ สงสัยมีคนแอบนินทา